ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี พี เก้าเก้า นะครับ นิคมอมตะซิตี้ระยองนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือน สิบ หก แปด นะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้านะครับ ในแต่ละวันของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ กับ บ่อตกปลาใหญ่ๆนะครับ ที่บ่อ วี พี เก้าเก้า นะครับ ก็อยู่ในช่วงของเกาะกำแพงกันดินครับ ตัวนี้ก็ความสูงก็ที่ สี่ เมตรกว่านะครับ รวมรากฐานนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ครับก็มาอัปเดตกันนะครับ ทุกวันนะครับ จนกว่างานจะเสร็จนะครับ ท่านใดที่ติดตามนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากประสบการณ์มากมายหลายร้อยชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เราก็จะเสริมด้วยเสาไอและเหล็กข้อ ไอ ดี บี ยี่สิบ มิลนะครับ ทุกระยะ หนึ่ง เมตรนะครับ เสาไอก็ สาม เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ เสาไอ สาม เมตร ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงเป็นหลักนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ครับก็ รับออกแบบติดตั้งนะครับ กำแพงหินฟินิชทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมจนกว่างานจะเสร็จนะครับ ว่าเบาะลูกนี้จะเป็นรูปแบบไหนนะครับ